อ้าวสวัสดีนะ วันนี้จะพามาส่อง ห้า สโมสรฟุตบอลนะพี่นะ ที่มีมูลค่าแพงที่สุดในโลกนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ ยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ เป็นสโมสรฟุตบอลที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ตามข้อมูลจากสปอร์ติโก้นะครับ สื่อดังด้านธุรกิจในวงการกีฬาของสหรัฐนะครับ เมื่อวันพุธที่ แปด พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ แม้ผลงานในสนามของปีศาจแดงนะครับฤดูกาลนี้ย่ำแย่นะครับ โดยปัจจุบันรั้งอันดับ แปด ในพรีเมียร์ลีกนะครับ แต่เรื่องธุรกิจ ยังคงยอดเยี่ยมนะครับ หลังสปอร์ติโก้นะครับประเมินว่าสโมสร มีมูลค่าราว หกพันสองร้อย ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ หรือประมาณ สองแสนสองหมื่นเก้าพันสี่ร้อย ล้านบาทนะครับ
คนโง่ๆ
ในขณะที่เรอัลมาดริดนะครับ แชมป์ลาลิก้าสเปนนะ ตามมาเป็นอันดับที่สองนะครับ มีมูลค่าราว หกพัน หกสิบ ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ หรือประมาณ สองแสนสองหมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบ ล้านบาทนะครับ ในขณะที่บาร์ซ่านะครับ คู่ปรับแดนกระทิงหลังอันดับสาม มีมูลค่า ห้าพันสองร้อยแปดสิบ ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ หรือประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบ ล้านบาทนะครับ มาดูด้านลิเวอร์พูลนะครับ อีกหนึ่งทีมดังจากพรีเมียร์ลีกนะครับ ติด มาอยู่ที่อันดับสี่นะครับ มีมูลค่าราว ห้าพันหนึ่งร้อยสิบ ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ หรือประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันเจ็ดสิบ ล้านบาทนะครับ อ้าวส่วนบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ยักษ์ใหญ่บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ หลังอันดับห้านะครับ มีมูลค่าราว สี่พันแปดร้อย ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ หรือประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันหกร้อย ล้านบาทนะครับ แล้วก็สำหรับ สิบ อันดับแรกจากลิสต์ที่มี ทีมจากเกาะอังกฤษอีก สี่ ทีมนั้นก็คือแมนซิตี้นะพี่นะอยู่อันดับที่หกนะครับ อาร์เซนอลอยู่ที่อันดับแปดนะ แล้วก็ส่วนสเปอร์นะครับติดอันดับที่เก้านะครับ และเชลซีอันดับที่สิบนะครับ